นี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราจะได้ มาแนะนำวิธีการ บำรุงรักษาไฟปั๊ม ในรายไตรมาสกัน นะครับ ก็ เป็นรายละเอียดการทำงานทั่วไปนะครับ เช่นตรวจวัดความร้อนของตัวปั๊ม กวดขันน็อตต่างๆที่ มีอยู่ในบริเวณตัวข้อต่อนะครับ ตรวจวัดความเร็วรอบของ เครื่องยนต์ไฟปั๊มครับว่ามีความเร็วรอบตาม nameplate ที่กำหนดหรือเปล่า นะครับ แล้วก็เป็นการทำความสะอาดทั่วๆไปนะครับนำกรอง อากาศมาเป่าทำความสะอาด นะครับ แล้วก็เป่าทำความสะอาดในจุดที่มีคราบสกปรก นะครับ นี่ก็เป็นการดูภาพรวมๆของตัวฝายปั๊ม นะครับ นอกจากนั้นก็อาจจะมีการ ตรวจสอบเรื่องของ รายละเอียดเรื่องแบตเตอรี่เรื่องอะไรต่างๆ ส่วนหนึ่งที่เราต้องทำทุกๆสัปดาห์ หรือทุกๆไตรมาสก็คือเรื่องของการ ทดสอบ แรงดันน้ำในบริเวณที่เป็น หัวฉีดน้ำดับเพลิงแล้วก็ทำการ maintenance ตัว Fire Hose Cabinet ด้วย นอกจากนั้นก็ยังมีการวัดค่า แรงดันเรียกว่าแรงดันสถิตนะครับแรงดันน้ำในขณะที่ยังไม่ได้ฉีดน้ำ ดูว่ามีแรงดันมากพอไหมที่จะใช้ในการทำงาน ตรวจสอบดูเรื่องของความสามารถในการที่จะ เอามาฉีดน้ำดับเพลิง แล้วก็ ลองโยกดูสิครับว่ามันสะดวกเข้าออกได้แน่นไหมลองเปิดน้ำดูว่ามันมี สีดำ ขุ่นมากแค่ไหนนะครับแล้วก็อาจจะต้องมีการลองฉีดจริงๆกันดูเพื่อให้ เห็นว่าน้ำมีความสามารถในการที่จะฉีดออกมาได้ ค่อนข้างเยอะ ครับอันนี้ก็ maintenance ให้ตัว สาย hose 5 minute นี่มีความ ลื่นไหลนะครับเวลาจะใช้งานจริงๆจะได้สะดวก ในส่วนของหัว Fire Hose Cabinet ที่เป็นหัวที่ติดอยู่ในอาคารก็จำเป็นต้องทำการทดสอบเพื่อดูว่าน้ำมีความสะอาดมากแค่ไหน นะครับ นอกจากนั้นก็ยังต้องดูว่ามีอัตราการสูบน้ำหรืออัตราการไหลของน้ำเนี่ยเพียงพอตามข้อกำหนดไหมนะครับ ในความเป็นจริงแล้วที่จุดไกลสุดจะต้องมีอัตราการสูบน้ำของเครื่องสูบน้ำดับเพลิงไม่ต่ำกว่า 500 แกลลอนต่อนาที โดยที่จะต้องมีแรงดันที่บริเวณจุดไกลสุดเนี่ยประมาณสัก 65 ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ในขณะที่ทำการฉีดน้ำอัตราการสูบน้ำและแรงดันที่จุดไกลสุดนี้เป็นข้อกำหนดที่ระบุเอาไว้ในกฎหมาย นะเพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานที่เพียงพอจะดับเพลิงได้ สำหรับวันนี้ก็คงได้ให้ภาพกว้างๆกันไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันอีกทีในครั้งหน้า สวัสดีครับ